ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์ ห้า หกแปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง ออกข้อสอตรงตรงพี่น้องหกแปด ออกเลขรัฐบาลไทยเฮาพร้อม ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออก แปดหกห้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขลาวมาออกห้าหกแปด เข้าตัวกลับทั้งสามตัวพี่น้อง ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะชุดวินเข้า แต่ว่าเลขจับคู่บ่เข้าพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เลขเลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้อง ครับแต่ว่าเลขชุดวินนะพี่น้องหนึ่งหกแปดเก้าสอง ครับ หกแปดก็มีนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับหกแปดให้พี่น้องแต่ว่าตัวเลขวิ่งมันหลุด นะครับ เอาถ้าเบิ่งชุดวินนำกันพี่น้อง ลูกชุดวินแม่นอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ โอ้ ตัวใจดีไว้พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งลูด แปดกับหกนะครับ ครับเบิ่งชุดวินเนี่ยพี่น้อง หนึ่งสี่สาม ห้าเก้า ครับ จับคู่ เด่น แปดห้า แปดสี่ หกห้า หกสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง แปดห้า หกห้านะครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง ห้าแปดสี่ สี่หกห้า กันนะพี่น้องเด้อ หนึ่งสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขสามตัวบ่ได้เน้นนะพี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับเซียนหนองหานลาวพัฒนา ยี่สิบห้าทับแปดทับหกแปด วิ่งลูดบนล่างแปดกับหกชุดวิน หนึ่งสี่สามห้าเก้า จับคู่เด่นแปดห้าแปดสี่หกห้าหกสี่ ครับเน้นแปดห้ากับหกห้านะพี่น้อง ครับสามตัวค่ะห้าแปดสี่สี่หกห้ากันหนึ่งสามนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่ะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันครับพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนาคาม อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม